สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับวันนี้ผมจะพามาดูเป็นสิงห์ไฮเทคนะครับเนาะ FM 1M เนาะปะ FM 1M นี่เป็นเครื่อง
220
220เนาะครับ220แรงนี่ลากลูกได้ไหม
พร้อมหรือยัง
ก็ลากลูกได้แต่เป็นลูก2เพลา ใช่ไหมครับ ครับก็ผมก็จะตอบโจทย์กับ FC หลายๆท่านถามหามีไหมแม่เดียวเป็น HINO แม่เดียวก็วันนี้มีแล้วครับเป็นสิงห์ไฮเทค FM 1M ครับ มาดูรายละเอียดกับตาหมานครับวันนี้เจอกับตาหมานอีกแล้วครับสวัสดีครับตาหมานครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ดูทั้งหลายนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้คันนี้เป็น FM 1 220 แรงม้านะครับ
ว้าว
220 แรงม้า2เพลาดำนะครับ
ครับ สองเพลาดำอีกต่างหาก
2 เพลาดำนะครับคันนี้2เพลาดำ
อ๋อเป็นรถสองเพลานะครับไม่ใช่เพลาเดียว
ไม่ใช่เพลาเดียวนะครับ 2เพลาดำ
ครับ ระบบเบรกทิฟฟี่
ครับระบบเทซี่เดี๋ยวแบบเปลี่ยนให้ใหม่ครับคู่นี้ไม่เอาครับคู่นี้ไม่เอาเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ
แจ๋ว ครับ ว้าว เปลี่ยนให้ใหม่เลยใช่ไหมแบบนี้ไม่เอานะ
แบบไหมครับลูกนี้ไม่เอานะครับสองลูกนี้ไม่เอาแต่ยางไม่เปลี่ยนนะครับยางนี่เป็นอย่างนี้ยางเดิมนะครับ
โอ้ครับ ยาง เหมือนเดิมนะครับ แต่ครับเดี๋ยวดูยางก่อนตาหมัน
นี่ครับของยางนะครับ
ยางก็เป็นยางผ้าใบ
ครับผม
ครับผ้าใบก็ยางดอกดีๆ
นี่ครับสองเพลานะครับสองเพลานะครับสองเพลานะครับ
สองเพลา
สองเพลานะครับ
ครับดูโบกี้ก่อนนะครับว่าดีไหมโอ้ดีครับแจ๋วเลยครับ
โอเคดีนี่ดีนะดูเพลาอยู่นี่ครับหนึ่งเพลานี่สองเพลานะครับ
ลูกยางยังดีๆครับซองนงซองแหนบก็ดีๆครับ
ดีครับดีครับดีครับคัสซีสวยๆครับ สองเพลาดำนะครับคันนี้ดำมีระบบลากลูกอยู่นี่นะครับ
สองเพลาดำด้วย โอ
นี่นะค้รับระบบลากลูก
มีระบบลากลูกเรียบร้อยครับไม่ต้องไปทำ
มี ไม่ต้องไปทำนี่ครับระบบลากลูก
ครับไม่ต้องไปทำซื้อไปไม่ต้องไปทำ
ครับผม
แต่ก็อนาคตปากลำโพงก็มีโอกาสจะพังแต่ก็ ตัวสลักก็ดีๆเนาะป๋าเนาะ
ดี เปลี่ยนแค่ปากลำโพงครับผม
ดีไหม เปลี่ยนแค่ปากลำโพงแต่ก็ ดีๆอนาคตครับแต่ว่าก็ใช้ได้เลยตอนนี้คือใช้ได้เลยเดี๋ยวลองเอาไม้งัดดูก่อน ว่ามันลงไหม ครับเดี๋ยวผมเอาไม้งัดดู กินไหมไม่ป๋า โอ้ ครับลองเอาไม้งัดดูก่อนเนาะ ปกติป๋าปล่อยเลยครับ
ลงครับ
ปกติเอาไม้งัดเนี่ยมันจะลงเลย โอ้ไม่ลงหรอกครับไม้แค่นี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวทำให้ลงครับเดี๋ยวทำเดี๋ยวดูให้ครับดูให้
ครับ คือลำโพงใช้งานได้ว่างั้น
ใช้ได้ครับจะใช้ได้ครับต้องใช้ได้
ครับก็จะมีมือเสืออะไร copper คือต่อมาหมดแล้วระบบเนาะ
ครับผมนี่
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ
เปลี่ยนสองเพลานะครับของสองนี้ก็ได้
ครับ ดูท้ายครับดูท้าย
กระบะก็ทำสีให้ใหม่แล้วครับ
โอ้ครับฝาท้ายครับ ฝาท้ายนี่ คือเสริมมาอย่างดีครับ เสริมมาอย่างดีเลย ว้าว ว้า ครับไปต่อครับตาหมานครับ
ครับ มียางไม่สวยมี
ก็
สีเส้นนี้ครับไม่สวย
ไม่สวยแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะ
เราไม่ได้เปลี่ยนยางให้นะครับ
ครับ ใครสนใจก็ติดต่อคนเมืองหนาวมาเลย ครับตอนนี้เรารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงก็ข้างๆก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะ3ไม้ ครับ3ไม้วิ่งดินได้เลย
ครับผม
ดำได้ด้วยใช่ไหมครับ ดำได้ไหมตาหมัน
ได้ครับดำ
ดำได้เนาะ
ได้ครับ ดำได้นะครับเนี่ยครับเครื่องครับเครื่องแห้งๆครับ
ว้าว
เครื่องแห้งๆครับ คันนี้มีเลี่ยมพร้อมชุดโอนพร้อมครับผม
หัวหนักน่าดูเลย
เนี่ยครับ แต่เราไม่ได้เปิดประตูครับ
เครื่องนี้220เขาเรียกอะไรนะตัวนี้ E อะไรนะ
นี่ครับ FM1 นี่ครับนี่รหัสคัสซีอยู่นี่
ครับดูคัสซีเลย
นี่เนี่ยคัสซีครับเห็น
คัสซีตรงรุ่นนะครับ
ตรง
FM1M
ครับตรงครับนี่
ครับ FM1M NKA ครับ
ครับใช่ครับ
เครื่องยนต์220
220แรงม้าครับ
ครับเครื่องก็เป็น
เนี่ย
EM 100ครับ
ครับผมเลขกระถัง FM1 M N K K
ครับ
A 10365 ครับ
ครับตรงคัสซี
ตรงครับตรงนะครับคัสซีตรงนะครับ
นี่คัสซีตรง เครื่อง EM 100นะครับ EM 100ก็เป็น220ครับเนาะ
ครับผม
220อย่างที่เข้าใจ เดี๋ยวจะให้ตามหมันสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูข้างในก่อนเนาะ
สตาร์ทไม่ได้ครับเพราะว่าแบบเราอ่อน
ฮะ แบต on
รับประกันเครื่องดีครับเครื่องดีครับไม่มีเยิ้ม
แต่เครื่องไม่มีไอแน่นอน
ไม่มีไอไม่มีเยิ้มครับเครื่องดีครับเครื่องดีครับซีดีครับไม่มีดัน
ครับหม้อน้ำก็ไม่ดันเอาฝาหม้อน้ำไปตัวนี้ฝาน้ำหม้อน้ำใหญ่ตะมัน
หม้อน้ำจะอยู่ด้านหลังครับนู่นนู่นนู่น
โอ้มันต่อตรงเลย
ครับผมจะดูตรงนู่นเลย
ครับนี่ครับก็คือต่อตรงมานี่เลยหม้อน้ำตัวนี้ ครับแล้วตัวคอไม่มีคือตัวคอเขาปิดไปแล้ว
ปิดไปเลยครับ
นี่ครับเขาปิดไว้แล้ว
ก็ดูที่นู่นที่เดียวครับ
ครับเขาปิดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่คือ
เครื่องดี
รถที่นี่คือเอามาเขาเช็คแล้วครับรถพร้อมขายแล้วเนาะตะหมันเนาะ
เครื่องดี ใช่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 
ครับปั๊มเบลเลอร์บาร่าครับผม มีเทอร์โบไหม
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีโบนะครับ
ไม่มีเทอร์โบ ครับไม่มีโบครับคันนี้นี่ครับเครื่องก็เป็นแบบนี้ EM 100ครับมันจะเป็นลายตัดๆอย่างนี้นะครับ ช่วยกันจำหน่อยนะผมก็ลืมบางครั้ง
ใช่ครับ
<laughs> ครับไปดูปั๊มฝั่งนู้นครับ
เสียงเครื่องไม่มีปัญหาครับเสียงเครื่องดีครับ
เครื่องมีปัญหานะ
เครื่องแน่นครับผม
แล้วก็รถตรงเล่ม
ตรงครับ
คัดซีก็ตรงครับ หัวก็ตรงรุ่นเนาะป๋าเนาะ
ตรงครับไม่มีอะไร
ครับไม่ใช่ย้อมไม่ได้ยัดครับรถตรงรุ่นเลย
ไม่มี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 
ครับ ไม่มีย้อม
ครับ
ก็เป็นรถดำด้วย
ดำสองเพลาดำนะครับสองเพลาดำนะครับ
ครับ มันสตาร์ทไม่ได้เนาะเสียดายจัง
สตาร์ทไม่ได้เพราะว่าแบตมันเขาใส่ลูกอ่อนมา ก็ถ้าจะสตาร์ทก็ต้องพ่วง
พ่วงได้ไหมป๋าหรือยังไง
ได้
เราเพราะว่าอยากฟังเสียงมัน
ได้เลย
เนาะ
ได้
ครับผมไปฟังเครื่องครับไปฟังเครื่องยังไงก็เราต้องขอให้ฟังเครื่องครับ
เดี๋ยวพ่วงเดี๋ยว
เพราะว่าจะให้ป๋ายกดัมให้ดูด้วย
ดำยังดำเนี่ยผมยกไม่เป็น
เดี๋ยวผมยกให้ก็ได้ไม่เป็นไรครับคือตอนนี้ดัมยังไม่ได้เช็ค
ถ้าเดี๋ยว ดำก็ต้องยกขึ้นได้ครับในราคาที่จะให้ไปนี่ครับ
ครับ แล้วก็คือ ไม่เยิ้มลูกยางอะไรดีไหม
มาลองขับอะไรครับถ้าเกียร์หอนเฟืองหอนตัวไหนเบรกไม่ดีอะไรบอกครับเดี๋ยวจัดการให้
จัดจานให้เลย
คือทำเนี่ยก็คือเบรกต้องดี รถต้องวิ่งได้ดำก็ยกได้ครับผม
ครับ แล้วตัวนี้มีใครขับดูหรือยังประมาณว่ามันหอนไหมสมชาย
ครับ ไม่มีแต่ว่าให้ลูกค้ามาลองวิ่งแล้วไม่มีวิ่งแล้วไม่มีแต่ว่าเพื่อความมั่นใจลูกค้าชัวร์ก็
วิ่งดูแล้วใช่ไหม ครับ ข้างหน้านี่แหละเป็นยังไงข้างหน้าเนี่ย
มาเลย ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรครับดีครับดีครับ
สลักคอม้ายังดีๆนะ
ดีครับดีครับลูกยางนี่เปลี่ยนให้ใหม่นี่ไหม
ครับนี่ไงครับนี่ครับ บูทคอม้าแล้วก็ตัวรองแหนบครับนี่ครับทุกอย่างรองแท่นแหนบก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ดีๆเลยแจ้ว เครื่อง ก็สะอาดดีนะครับแห้งดีครับ คือตาหมานก็รับประกัน คือรถเขาจะขายก็คือเดี๋ยวรอฟังเสียงครับเพราะว่าผมตาหมานจะไม่ชาร์จให้ดูผมก็อยากให้แก ชาร์จดูแต่ว่าไอ้ยก ดัมนี่คือดัมมันดัมได้อยู่แล้วแต่ทางตาหมานขอว่า ให้ช่างมาเช็คก่อนเผื่อลูกยางลูกเยิงอะไรไม่ดีเพราะเขาจะยกแล้วก็จะ ทำเลยมันอาจจะมีสายเยิ้มอยู่ ครับเขายังไม่ทำพูดง่ายเนาะ ถ้าว่าแกบ้างั้นนะ ครับ ครับเดี๋ยวไปรอฟังเสียงแล้วก็ดูข้างบน โอเคนะครับเพิ่มอีกหนึ่งก็คือเรื่องภาษี ตอนนี้ก็คือ ภาษีขาด
ภาษีตั้งแต่ปี30 มิย63ครับ
ครับ นี่ครับภาษีตั้งแต่2563คือขาด
ให้ลูกค้าเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมไปดำเนินการให้
ครับ โอ้
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ตามใบเสร็จที่ขนส่งเขาว่ามา
ครับแล้วไทยจะจ่ายตามานจะจ่ายหรือให้ลูกค้า
ลูกค้าต้องจ่าย
ลูกค้าจ่ายนะ
ลูกค้าจ่าย
จะให้ดำเนินการให้
คือของแถมของผมมีหนึ่ง ก็คือเรื่องของเหลวผมแถมให้เลย
ครับ
แล้วก็ เรื่อง น้ำยกได้อะไรได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
คือน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองไทยผมเปลี่ยนให้
ก็ติดตรงที่ว่าประกอบการ
ครับผม
กลัวประกอบการจะขาดด้วยขาดไหม
พวกนี้เขาต้องทำมาแล้ว
ครับมันต้องผมกลัวมันจะขาดพร้อมกันปกติ
คือผมว่าเดี๋ยวเล่มตัวจริงจะไปดูกับผม
ต้องไปดูก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูเช็คก่อนครับเพราะว่าสมมุติว่าภาษีขาดรถบรรทุกถ้ามันตรงปี มัน5 ปีหรือยังไงเนี่ยแหละครับใบประกอบการมัน ครับถ้าใบประกอบขาดประกอบการขาดประมาณ10,000 กว่าบาทนี่แหละครับใบประกอบการ คือทั้งภาษีทั้งใบประกอบการนะครับผมต่อ ก็ไปเช็คดูครับว่า10 ล้อนี่ใบประกอบการนี่ประมาณเท่าไหร่ ครับไม่ได้มีอะไรมากมายครับประกอบการหมายความว่าคือรถเขาคิดเป็นปีภาษี
เดี๋ยวผมไปดูเล่มให้ก่อนเพราะว่ามันหลายคันจำไม่แม่น
ครับ ตาหมานก็จำไม่ได้ว่าแต่ตอนนี้คือภาษีมันขาดแล้ว ภาษีหมายความว่าภาษีตัวนี้ครับภาษีตัว ป้ายข้างหน้ามันขาด คือพรบมันก็ขาดด้วยกันแหละแต่คือมันจะมีใบประกอบการอีกหนึ่ง รถบรรทุกครับประกอบการคือ ประกอบการขนส่งนี่แหละครับมันจะมีอยู่ ว่าเราประกอบการเป็นป้ายเล็กหรือป้ายใหญ่ ก็จะมีเสียภาษีประมาณสัก ถ้ามันมีอายุ5 ปีหรือยังไงนี่แหละครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะขาดไหมถ้ามันไม่ขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ขาดก็ไม่เป็นไรก็ได้ต่อแค่พรบ ความหมายนะครับคนเมืองหนาวว่าแต่ว่าขอไปดูก่อนว่า ประกอบการมันขาดด้วยไหม แต่พูดถึงว่าก็คือซื้อรถกับตาหมานไม่ต้องหนักใจครับคือทางแกบริการหมดทุกอย่าง ครับใครมาเอารถจริงๆเนาะตาหมานเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับบริการทุกอย่างของลงของเหลวนี่เปลี่ยนให้หมดเลย คันนี้ ครับทุกอย่างเลยของเหลว แต่มียางที่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะรถไม่ได้ขายแพงเดี๋ยวไปดูราคาครับใต้เม้นครับไม่แพงแน่นอน เบอร์โทรอยู่ท้ายคลิป แล้วก็ราคาอยู่ท้ายคลิปครับ ดูให้จบคลิปนะครับ สายไม่ถึงครับ สายพ่วงไม่ถึง โอ้เอาแบตลูกใหม่มาเลย ตะมานบริการ สวยนะครับผมมาดูไกลๆนี่สวยมากเลยครับเป็นทรงดำเป็นทรงรถดำ แต่ใครมองผมนึกว่า1M ตัวนี้จะเป็นเพลาเดียวไม่ใช่ มันติดดีที่สุดคือมันไม่มีสองเพลาครับ เป็นรถดำสองเพลาด้วย มีที่ต่อลูกอะไรให้เรียบร้อย นะครับ สุดยอดเลย ยางฝั่งนี้ดีหมดนะครับ4 เส้นมีฝั่งนู้นไม่ดี2 เส้นฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวให้สตาร์ทฟังเครื่องก่อนแล้วเราค่อยไปขึ้นไปดูข้างบนนะครับเนาะ ว่าสะอาดแค่ไหน ได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ได้ครับแบตอ่อนครับ ตรงมาเลยตรงมาเลย ออกนิดนึงครับออกนิดนึงออกซ้ายไปนิดนึงครับตรงมาเลย ตรงมาเลยครับตรงมาเลยก็ ถึงไหมประมาณ ตัดเลยครับ พี่
ฮะ
เรียกคันนั้นไหมเดี๋ยวผมจะนี่ให้เดี๋ยวผมจะจัดให้
เขาสายไม่หมด
เร่งแรงๆเลยพี่
อ๋อเดี๋ยวครับ
มันต้องได้เร่งเครื่องช่วยครับ เอา เดี๋ยวครับ โอ้ นะครับ โอ้ เสียงเครื่องไหม ฟิตเลย เสียงเครื่องฟิตนะครับ เครื่องยนต์6สูบครับผม EM ไม่มีเทอร์โบนะครับตัวนี้ ไม่มีเทอร์โบ เดี๋ยวไปดูปั๊มครับไปดูปั๊ม ไปดูปั๊มก่อน ปั๊มก็ ปั๊มไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับปั๊ม เพราะปั๊มมันไม่ใหญ่ ครับเสียงเครื่องดีครับแจ๋วเลย ปั๊มตัวนี้ปั๊มไม่ใหญ่นะป๋าเนาะดูแล้ว มันจะมีปั๊มใหญ่ถ้าเป็นปั๊มใหญ่นี่มัน240เลย ถึง240
ปั๊มอย่างดีแล้วครับปั๊มตัวนี้ปั๊มดี
ครับแต่มันปั๊มไม่ใหญ่เป็นปั๊มเล็กดูแล้ว เพราะว่าถ้าปั๊ม 3M นี่จะใหญ่กว่านี้ ไอตัว 3M
อยากได้ซื้อเปลี่ยนได้พวกเนี้ย
โอ้ แจ๋วครับแจ๋วเลยเคียนน่าดูเลยครับ นี่นะครับเสียงเครื่องครับก็มาน้ำก็ไม่ดันอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูไอครับรอดูไอนิดนึง กระหึ่มเหมือนกันนะครับ220แรงนี้ก็กระหึ่มเหมือนกันครับ เสียงใหญ่กังวานเลย เกียร์ก็เป็นเกียร์เดิมนะครับ HO ไหมครับป๋า
ธรรมดา
ธรรมดา ไม่ใช่ HO หรือว่าเกียร์มากับรถนี่ยังไง
เกียร์มากับมันนะ
เดี๋ยวดูเกียร์ก่อนนะครับ โอ้ ต้องยกดูครับว่า HO ไหม น่าจะเป็น HO นะครับมากับ HINO ตัวนี้ ครับ HO ครับเกียร์ HO มองเข้าไปข้างในแล้วเห็นแล้ว เกียร์ HINO เลยตรงรุ่นครับ HO ยกไม่ได้ใช่ไหมป๋า ยังไม่ต่อระบบลองดูไหม เอาหัวลงไหมป๋า ครับข้างบนนะครับเดี๋ยวคนเมืองหนาวพาดูข้างบนอีกว้าว อุ้ยครับข้างบนสะอาดนะครับถือว่าได้นะครับตัวนี้ เบาะนี่ตีตู้มาแล้ว <laughs> ตีเป็นที่นอนได้เลย ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์เดิมอยู่ ตัวนี้เป็นเกียร์5 speed เป็น HO เกียร์เดิม
อันนี้ระบบลากลงเลย
อันนี้
เกียร์ฝั่งอะนะ
ตัวดำมันอยู่ไหนฝั่งนู้นไหม
ตรงนี้
สองอันไหมครับ ถ้าสองอันก็ตัวยิงระบบมันอยู่ไหน
ตัวยิงระบบ
อาจจะยิงระบบปั่นฝาก ฝากดำนะฝากที่
ตัวนี้นะ
ไม่ครับถ้านี้น่าจะเป็นโลหรือเปล่า
ต้องลอง
นี่ครับ มันเป็นสายอันนี้น่าจะเป็นโล มันจะเป็นยิง DL เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย ป๋าเคยเห็นเนี่ยตัวพับอ่ะ ป๋าลองเหยียบคลัตช์ดู เอ้าหามก็หลุด
อุ้ย
<laughs> ตัวล็อกสวิตช์ไม่ได้ล็อก แบบยิงให้มันเป็นระบบที่ว่าเป็น ไอ้ฝากนะ มันจะเป็นสัญลักษณ์อยู่
อันนี้มา
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นสองเพลา แต่ลองยิงดูก่อนเผื่อใช่ ครับดึงก็ได้ปาดึงก็ได้เผื่อตัวนี้
อ๋อตัวนี้มันเป็นสองเพลา
ครับสองเพลาปิดเลย
อ๋อตัวนี้สองเพลา
สองเพลา ป๋าลองดึงเลยครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะมีรถคันนี้ถ้าไม่มีโลก็ เป็นตัวนี้เลยดึงทำงาน
ลงไปดูที่ว่าเกียร์ฝั่งมันเข้าไหม
ครับเดี๋ยวดูก่อนมันมีโลไหมแป๊บนึงป๋า ไม่ใช่ป๋า เป็นอีกตัวหนึ่งตัวรถคันนี้มีโลตัวนี้ slow
ใช่ไหม
ครับตัวกลางนี้เป็น slow เอา slow ลง ครับเอา slow ลง ป๋าต้องหาตัวยิงอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นยิงฝากตัวนี้มีฝากอยู่
ลงหรือยัง ลงหรือยัง
ไม่ทำงานครับหาตัวปุ่มกดหน่อย ครับตัวฝากตัวนี้ ยังไม่ทำงาน มี slow นะครับคันนี้มี slow ด้วย ครับมี slow ครับแล้ว ครับเอาเลยเอาเลยเสียงดังแล้ว แก้ว ยกเลย ยก ก็ต้องเร่งแห้งป๋าก็ต้องเร่งแห้ง ทำงานแล้ว ลองยกรับด้วยเหรอ สุดไป สุดแล้วบ่
ผ่านไหม
ฝากยิงตัวไหนทำงานแล้วฝากทำงานแล้ว ไม่เป็นไรป๋าไม่เป็นไรตัวไอตัวดึงมันไม่ทำงาน ตัวดึงที่ไปให้ฝากน้ำมันไปไม่ทำงาน โอเคครับไม่เป็นไร ต้องช่างทำก่อน นี่ครับตัวนี้มันไม่ทำงานครับ นี่ ครับตัวนี้คือปั่น พอปั่นฝากแล้วตัวพัตเตอร์ตัวนี้สั่งปุ๊บมันน้ำมันจะไป แต่ตัวนี้ไม่ทำงานครับ โอเคนะครับ น่าจะดำได้อยู่ปะ
ได้ครับได้
ตัวสั่งไม่ทำงาน พอมันปั่นแล้วปุ๊บตัวที่ฝาดึงปุ๊บมันจะกักใช่ไหมมันจะทำงานคือให้ช่างไปดูตรงนั้นให้ครับตัวเดียว โอเคครับไม่ได้ยกดัมให้ดูเพราะว่าต้องให้ช่างไปทำตัวนั้นก่อน
คัสซีดีคัสซีดีดี
แต่ได้ยกดูไหมวันเอามา
นะ
ได้ยกดูยัง
ยกหมดแล้วนี่
ครับแจ๋วเนาะ
เดี๋ยว
ซินไม่รั่ว โอเคครับผมครับก็คือเป็น
แบตลูกใหม่2 ลูก
แบตลูกใหม่2 ลูก
เช็คเบรกให้ครับ
ครับ เช็คเบรกให้อีก
เบรกต้องอยู่นะครับผม
เบรกต้องอยู่
เปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายครับผม
ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยของเหลว
ครับของเหลวต้องเปลี่ยนครับ
ครับแบตเตอรี่ก็จะทำให้ใหม่เปลี่ยนใหม่ลูกใหม่
ลูกใหม่ครับลูกใหม่ครับลูกใหม่ครับเอารถเอาวันที่ออกรถเลยครับ
ครับเดี๋ยว เรื่องดำก็ตอนนี้คือซิน คือจะเอามาจะยกดูแล้วไม่รั่วแต่วันทีนี้วันนี้ไอ้ตัวที่จะสั่งฝากนะครับสั่งให้น้ำมันมันวิ่งไปหาไอ้ตัวนั้นมันไม่ทำงาน
ไม่รั่วไม่มีอะไร อันนี้ผมจะทำให้คือยกได้อะไรได้หมดครับลองขับได้เลยครับ
ครับ เสียจะเอาช่างมาทำ เพราะเมื่อกี้ดึงแล้วมันน่าจะหลุดข้างใน
ใช่ครับ
แต่ว่าดัมมันทำงานอยู่ฝากทำงานเมื่อกี้ไปดูแล้ว
เกียร์ฝากมิสโล
แต่มันจะมี เขาเรียกว่าไอ้
ตัวสั่ง
สลักอะที่เราดึงปั๊บมันจะก๊อกเข้าไปก๊อกออกนะที่ทำมันหยุดไม่หยุดนะ
สลัก
ครับที่มันจะนั่นแหละ
วนไม่ได้อะไรติดขัดตรงไหน
โอเคนะครับสุดท้ายก็อย่างนี้นะครับผมรถคันนี้ก็ FM 1M ครับเป็น220แรงม้า220แรงม้า2เพลาครับ2เพลาดัมได้ ระบบเบรกอะไรดีหมดครับวิ่งได้ดีๆ ก็เมื่อกี้ยกดัมให้ดูไม่ได้ก็เพราะไอ้ตัวสั่งดัมไม่ทำงาน ไม้3ไม้ครับเป็นรถดำทรงรถดำ ครับ3ไม้วิ่งดินได้เลย ลากลูกได้เลยครับตัวนี้ ครับผมราคาก็ดูครับนะครับที่ขึ้นโชว์เลย ครับรายละเอียด แต่มาติดตรงที่ภาษีทางร้านไม่ได้ต่อให้ภาษีขาด แจ๋วนะครับผมคนเมืองหนาวก็ อย่าลืมครับผมใครถูกใจก็ กดติดตามไว้ครับผมเพื่อรับชมคลิปข้างหน้า คนเมืองหนาวก็หารีวิวให้ ลูกค้าอย่างนี้ครับทรงรถก็แบบนี้ สวยครับคันนี้ ดำนี่ก็สวยๆเหล็กก็ดีๆเลย ข้างบนดำก็จะเป็นแบบนี้ ดำเนาะ แบบนี้เลย คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมสวัสดีครับผม